สวัสดีครับ ผมมิกจาก Scgoodhome นะครับ วันนี้มีบ้านเดี่ยวปล่อยเช่ามาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ เป็น ศูนย์หนึ่ง RH ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับผม นี่นะครับ สามารถจอดรถยนต์ภายในบ้านได้สองคันนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆกันก่อนนะครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ ก็จะมีปั๊มน้ำแทงน้ำให้นะครับ เดี๋ยวเราพาเดินดูก่อนนะครับ ส่วนหญ้าตรงนี้เดี๋ยวเจ้าของจะเคลียร์ให้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหลังของทางตัวบ้านนะครับ นี่นะครับผม ก็จะมีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ด้านหลังตรงนี้เราสามารถใช้เป็นครัวนอกก็ได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างอีกทางหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม เข้ามาห้องแรกที่เราจะเจอก็จะเป็นห้องโถงนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีโซฟาสำหรับรับแขก แล้วก็มีโต๊ะสำหรับรับประทานอาหารนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ก็จะมีตู้เย็นไมโครเวฟให้นะครับ แล้วก็จะมีซิงค์ มีชั้นวางสำหรับเก็บของได้นะครับ นี่นะครับผม ประตูนี้ก็จะเปิดออกไปด้านหลัง เอ่อ เขาเรียกว่าหลัง หลังบ้านนะครับ ที่เราผ่านไปเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับผม ก็จะเปิดออกมาด้านหลังได้นะครับ หลังบ้านตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ทำครัวเราอาจจะไว้เป็นลานซักล้างก็ได้นะครับ ไว้สำหรับตากผ้าก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องที่หนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ลื่นนิดหน่อย ตรงนี้ก็จะห้องสำหรับห้องน้ำห้องนี้ก็ติดเครื่องทำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปห้องถัดไปกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับผม นี่นะครับสำหรับห้องนอนห้องนี้ก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ นี่นะครับผม ห้องถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับ ห้องนอนห้องที่สองก็จะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบเลยนะครับ เตียงตู้เสื้อผ้าเอ้ยขออภัยเตียงตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ นี่นะครับผม ให้ดูบรรยากาศรอบๆภายในห้องนะครับ แอร์ก็เป็นแอร์ใหม่เลยนะครับผม สำหรับห้องนอนห้องนี้ถือว่าเป็นห้องนอน master ก็ได้นะครับห้องนอนห้องที่สองเนาะเพราะว่ามีห้องน้ำภายในภายในห้องด้วยนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องที่สองนะครับ เอาใหม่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  เดินออกไปเข้าไปใหม่นี่ทำเหมือนยังไม่เคยมาอ่าเข้าไปใหม่นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับก็ติดเครื่องทำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แบ่งโซนแห้งโซนเปียกออกจากกันนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับ เจ้าของก็ดูแลบ้านอย่างดีนะครับบ้านก็ค่อนข้างสะอาดเลยนะครับ สรุปสำหรับหลังนี้นะครับ ศูนย์หนึ่ง อาร์ เอช ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับขนาดสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวหนึ่งที่จอดรถนะครับพื้นที่เจ็ดสิบสามตารางวานะครับปล่อยเช่าที่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสามารถเดินทางได้สะดวกโลเคชั่นอยู่ที่ช้างคลาน ใกล้กับเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่ประตูเชียงใหม่แล้วก็คูเมืองนะครับ มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบนะครับพร้อมอยู่สำหรับสัญญาขั้นต่ำหนึ่งปีประกันสองล่วงหน้าหนึ่งนะครับจ่ายสามเดือนเข้าอยู่ได้เลยนะครับใครที่กำลังมองหาบ้านเช่าในตัวเมืองนะครับงบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ทุกช่องทางที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ให้คำแนะนำกันได้นะครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ